สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาต่อกันในวิชาระบบเครือข่ายเบื้องต้นนะครับเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานเกี่ยวกับระบบเครือข่ายกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราควรจะรู้สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบเครือข่ายเบื้องต้นนะครับสำหรับปวช.ปีที่2นะครับว่าจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ มาดูเรื่องแรกก็คือความหมายของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรือ computer network เนี่ยหมายถึงการนำเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่2เครื่องขึ้นไปมาเชื่อมต่อกันโดยอาศัยช่องทางสื่อสารข้อมูลในอาจจะรวมไปถึง การเชื่อมแบบมีสายก็ได้นะครับหรือไร้สายก็ได้เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถติดต่อสื่อสารกันแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับรวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ทรัพยากรต่างๆภายในเครือข่ายร่วมกันได้นะครับเช่นเครื่องปรินเตอร์นะครับเครื่อง กวาดภาพหรือสแกนเนอร์นะครับซึ่งเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความหลากหลายอาจจะมีขนาดแตกต่างกันนะครับทั้งขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับมีความสามารถโดดเด่นก็คือสามารถเชื่อมโยงกันได้ทั่วโลกหรือเรียกว่าเครือข่าย อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับนี่คือที่มาของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับมาดูความเป็นมาของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเริ่มแรก ตั้งแต่เริ่มมีการประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่มักใช้ในการส่งเอกสารนะครับผ่านทางกระดาษนะครับมีการบันทึกข้อมูลลงไปในอุปกรณ์เก็บข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยบันทึกเอาไว้ใน memory ชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ส่งไปให้กับผู้รับ หลังจากนั้นครับในปี 2505 นะครับลีโอนาร์โด ไคลร็อกเนี่ย ได้คิดค้นรูปแบบการส่งข้อมูลนะครับเรียกว่า Packet Switching นะครับนักเรียนจดลงไปในสมุดนะ Packet Switching ครับซึ่ง สามารถทำให้การส่งข้อมูลออกไปผ่านทางระบบเครือข่ายเนี่ยเมื่อข้อมูลเหล่านั้นไปถึงปลายทางแล้วนะครับก็สามารถเอาแพ็กเกจที่มีการแบ่งเป็นส่วนๆเนี่ยเอามารวมเข้าไว้ด้วยกันกลายเป็นชิ้นส่วนได้ดังนั้นไม่ว่าข้อมูลจะมีขนาดใหญ่ก็ตามนะครับเมื่อผ่านระบบเครือข่ายข้อมูลนั้นจะถูกย่อยเป็นแพ็กเกจเล็กๆก่อนนะครับแล้วส่งไปยังปลายทางเมื่อถึงปลายทางแล้วแพ็กเกจเหล่านั้นก็จะรวมร่างแล้วก็กลายมาเป็นสิ่งของที่เราต้องการข้อมูลที่เราต้องการส่งนะเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาครับปี 2503 นะครับมีการทดลองนำเอาคอมพิวเตอร์2เครื่องมาเชื่อมต่อกันเพื่อสามารถใช้ในการสื่อสารการผ่านระบบแพ็กเกจที่มีการสร้างเอาไว้ในปี 2505 นะครับจึงถือได้ว่าเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นครั้งแรกของโลกเมื่อปีพ.ศ. 2508 นั่นเองนะ ทีนี้รูปแบบหรือองค์ประกอบในการ เชื่อมต่อการผ่านทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเกิดขึ้นจากการที่นำคอมพิวเตอร์2เครื่องนะครับเครื่องด้านซ้ายและเครื่องด้านขวานะครับเครื่องด้านซ้ายเรียกว่าผู้ส่งด้านขวาก็คือผู้รับนะครับสามารถส่งข้อมูลผ่านกันได้สิ่งที่ใช้เชื่อมโยงกันแล้วเรียกว่าอุปกรณ์เชื่อมโยงนะครับ อาจจะใช้สายสัญญาณก็ได้หรืออาจจะใช้คลื่นวิทยุหรือคลื่น Wi-Fi คลื่นบลูทูธก็ได้นะครับ ทีนี้ช่องทางในการสื่อสารก็มีหลายวิธีนะครับความเร็วหรือ ความช้าในการส่งสัญญาณก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพและก็คุณภาพในการส่งสัญญาณนั้นด้วยนะครับ การติดต่อสื่อสารสามารถทำได้ผ่านทางข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนดนั้นเราเรียกว่าโปรโตคอลเหมือนกับเป็นกฎกติกาหรือวิธีการในการเชื่อมต่อกันนะครับ ดังนั้นระเบียบวิธีการในการเชื่อมต่อกันระหว่างคอมพิวเตอร์ทั้ง2ประเภท ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือ ค่ายต่างๆนะครับที่ผลิตคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ ก็สามารถเชื่อมโยงหรือส่งต่อข้อมูลร่วมกันได้ผ่านทางโปรโตคอลนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้กันแบบสากล ซึ่งใช้กันทั่วโลกนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยมีหน้าที่ในการรับส่งแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างเครือข่ายนะครับ โดยการนำคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมโยงในเครือข่าย 2 เครื่องขึ้นไป ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้รับหรือผู้ส่งนะครับ สามารถแบ่งลักษณะการทำงานได้ 2 ประเภท ก็คือคอมพิวเตอร์แม่ข่ายหรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่ในการให้บริการทรัพยากรต่างๆ เช่น ซอฟต์แวร์หรือข้อมูลนะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือคอมพิวเตอร์ลูกข่ายหรือ Client นะครับทำหน้าที่เป็นสถานีปลายทางหรือสถานีที่รับบริการจากเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายนั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมโยงครับเป็นองค์ประกอบที่ 3 เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการรับและส่งข้อมูลข่าวสารระหว่างกันนะยกตัวอย่างอุปกรณ์เชื่อมโยง เช่น Hub การ์ดเครือข่ายหรือ NIC นะครับเราเตอร์โมเด็มนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือช่องทางการสื่อสารนะครับ เป็นสื่อกลางหรือเส้นทางแบบมีสายก็ได้หรือไร้สายก็ได้ เพื่อทำหน้าที่ในการรับส่งข้อมูล ยกตัวอย่างช่องทางในการสื่อสาร เช่นสายตีเกลียว หรือสายคู่บิดเกลียวนะครับ ไมโครเวฟนะครับเป็นคลื่นนะอินฟราเรดนะครับ ต่อมาข้อมูลข่าวสารก็คือสิ่งที่เราต้องการส่งนะครับ หรือใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอกสาร อักขระข้อความรูปภาพนะครับ เสียงหรือว่าดนตรี รวมไปถึงวิดีโอด้วยนะ ทีนี้สิ่งต่อมาครับที่เป็นส่วนควบคุมหรือทำหน้าที่เป็นผู้จัดการบริหารงานภายในเครือข่ายไม่ให้เกิดปัญหา เราเรียกว่าซอฟต์แวร์เครือข่ายนะครับทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้คอมพิวเตอร์ในเครือข่ายสามารถติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างราบรื่น ยกตัวอย่างนะครับซอฟต์แวร์เครือข่ายเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการจัดการกับงานเฉพาะด้าน โดยแต่ละโปรแกรมจะเหมาะสมกับการใช้งานที่ ดีแตกต่างกันขึ้นอยู่กับงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Internet Explorer นะครับ Chrome Firefox หรือว่า Safari นะ ต่อมาครับระบบปฏิบัติการเครือข่าย ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่นะครับทำหน้าที่ในการจัดการระบบเครือข่าย จัดการด้านการรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกในการให้บริการข้อมูลที่อยู่ผ่านในเครือข่าย ป้องกันการชนกันระหว่างข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ซอฟต์แวร์ของ Windows นะครับที่มีคำว่า Server ต่อท้ายนะครับ Linux และก็ Oracle Solaris ทีนี้โปรโตคอลบ้างนะครับ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงโปรโตคอลไปแล้วนะครับ ทีนี้ความหมายของโปรโตคอลก็คือเป็นข้อกำหนดหรือข้อตกลงที่ใช้ร่วมกันในการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านระบบเครือข่าย ช่วยให้หลาย ๆ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีกระบวนการทำงานที่แตกต่างกัน หรือผลิตมาจากโรงงานค่ายแตกต่างกัน สามารถสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจ ชนิดของการสื่อสารข้อมูลครับ แบบที่1ครับเราเรียกว่าสัญญาณแบบ Analog หรือ Analog Signal นะครับเป็นสัญญาณที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่องนะต่อเนื่องกันเลยนะถูกรบกวนได้ง่ายนะครับ การแปลความหมายเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับใช้สัญญาณพื้นฐานเป็นการสื่อสาร นะช่องทางที่ใช้เรียกว่า broadband ส่งสัญญาณได้หลายความถี่ในเวลาเดียวกันสามารถส่งสัญญาณได้ในระยะไกลหน่วยวัดที่ใช้ก็คือ Hertz นะสัญลักษณ์ชื่อตัวย่อก็คือตัว H ใหญ่แล้วก็ตัว Z ลักษณะของคลื่นจะเป็นแบบนี้ครับเราเคยเห็นกันเยอะมากเลยโดยเฉพาะ ทางสื่อละครทีวีที่เอาไปใช้เป็นคลื่นหัวใจนะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบสัญญาณแบบเดิมแบบเก่านะอีกชนิดหนึ่งครับเราเรียกว่าสัญญาณแบบดิจิทัลหรือดิจิทัลนะครับหรือ digital signal ระดับสัญญาณมีเพียงแค่2ระดับคือ0กับ1นะครับเป็นสัญญาณที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เพื่อประมวลผลได้ง่ายนะครับช่องทางที่ใช้เรียกว่า base band หรือ base band นะครับส่งสัญญาณได้เร็วกว่าสัญญาณแบบ analog นะครับไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนมีความแม่นยำและความน่าเชื่อถือสูงไม่สามารถ ไม่เหมาะนะครับกับการส่งกับข้อมูลที่อยู่ในระยะไกลอาจเกิดความผิดพลาดหรือผิดเพี้ยนได้นะครับหน่วยวัดที่ใช้ก็คืออัตราบิตหรือ bit rate นะครับหรืออัตราบอดหรือ baud rate นะสัญลักษณ์ก็จะเป็นคลื่น สูงกับต่ำนะครับก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะไม่มีลักษณะสัญญาณที่ค่อนข้างจะสูงหรือค่อนข้างจะต่ำมันจะมีแค่สูงกับต่ำคือ1กับ0เท่านั้น ต่อมาครับในการรับส่งข้อมูลหรือการเคลื่อนย้ายข้อมูลในระบบเครือข่ายนะครับโดยข้อมูลที่ใช้งานไม่ได้อยู่ในรูปแบบของข้อมูลที่สามารถส่งสัญญาณภายในเครือข่ายได้โดยตรงนะครับแต่สามารถจัดเก็บอยู่ในรูปแบบของแฟ้มข้อมูลหรือฐานข้อมูลที่อยู่ในลักษณะของเลขฐาน2หรือ binary นะครับเรียกว่า binary file นะครับหรืออาจจะเรียกว่าดิจิทัลก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเข้ารหัสข้อมูลในรูปแบบที่สัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถส่งผ่านข้อมูลไปยังตัวกลางเพื่อใช้ในการส่งข้อมูลต่อไปได้นะครับดังนั้น ถ้าหากเราใช้สัญญาณแบบอนาล็อกก็ต้องมีการแปลสัญญาณไปและกลับอีกทีหนึ่งนะเพื่อทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจนะ ทีนี้ถ้าหากใช้สัญญาณแบบบรอดแบนด์ก็คือสามารถส่งข้อมูลได้พร้อมกันหลายช่องนะครับ โดยใช้วิธีการแบ่งช่องสัญญาณตามความถี่ที่ใช้กันอุปกรณ์ต่างๆ สามารถสื่อสารกันได้ ในช่องความถี่ที่ตนเองสามารถสื่อสารกันได้ ซึ่งใช้เป็นตัวกลางในการส่งสัญญาณนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ระบบเครือข่ายเคเบิลหรือเคเบิลทีวี ส่วน baseband หรือ baseband เนี่ยสามารถส่งได้เพียงแค่1สัญญาณในเวลาใดขณะหนึ่งเท่านั้น อุปกรณ์ในการใช้งานขณะนั้นเนี่ยอาจจะครอบคลุมช่องสัญญาณทั้งหมด โดยอุปกรณ์อื่นจะไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ เช่นระบบโทรทัศน์ที่มีการสื่อสารด้วยคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ วิธีการส่งสัญญาณข้อมูลนะครับ การส่งข้อมูลหรือข่าวสารต่างๆ จากอุปกรณ์สำหรับ สามารถ ส่งสัญญาณข้อมูลผ่านตัวกลางหรือสื่อกลางได้โดยการใช้อุปกรณ์รับข้อมูลหรือข่าวสารอาจจะอยู่ในรูปแบบของสัญญาณที่เป็นคลื่นเสียงหรือคลื่นไมโครเวฟหรือแสงก็ได้ ทีนี้การส่งสัญญาณก็จะมีหลายชนิดนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวกลางหรือว่าสื่อกลางที่ใช้ในการส่งสัญญาณ ชนิดที่สามารถกำหนดเส้นทางของสัญญาณได้นะครับ เช่นสายคู่บิดเกลียวหรือสายคู่ตีเกลียวนะครับ สายโทรศัพท์ สายโคเอ็กเชียล สายเคเบิลใยแก้วนำแสงนะครับ ส่วนชนิดที่ไม่สามารถกำหนดเส้นทางของสัญญาณได้ก็คือชั้นบรรยากาศการส่งสัญญาณแบบไร้สายนั่นเอง ทีนี้รูปแบบในการส่งสัญญาณข้อมูลนะครับ อันที่1ก็คือการส่งสัญญาณแบบทางเดียว หรือ one way transmission เรียกว่าสื่อสารทางเดียวหรือ simplex นะครับ มีอุปกรณ์เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งผู้ส่งข้อมูลหรืออุปกรณ์ คนอื่นๆเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะครับ ใครส่งก็ส่งได้อย่างเดียว เช่นการส่งจดหมาย หรือส่งข้อมูลแบบทางเดียวนะครับ ไม่ต้องการข้อมูลตอบกลับ ในรูปแบบปัจจุบันที่ใช้กันก็คือรูปแบบของการส่งสัญญาณผ่านทางคลื่นโทรทัศน์นั่นเอง นะหรือการใช้สัญญาณของวิทยุกระจายเสียง หรือการใช้จดหมายแบบเดิมครับ นี่ก็คือวิธีการส่งข้อมูลแบบทางเดียวหรือ one way transmission แบบที่2ครับ ก็คือการส่งสัญญาณแบบกึ่งทางคู่นะครับ กึ่งทางคู่ หมายความว่าการสื่อสารแบบ2ทิศทางครึ่งอัตราหรือ half duplex นะครับ เมื่อส่งสัญญาณไปแล้วผู้รับก็จะรับสัญญาณ ผู้รับจึงจะสามารถส่งสัญญาณได้นะส่งสัญญาณกลับไปกลับมาได้ แต่ผู้ส่ง ส่งข้อมูลให้ผู้รับผู้รับต้องฟังนะครับ หรือรับอย่างเดียว แต่ผู้รับเนี่ยเมื่อรับเรียบร้อยแล้วก็สามารถส่งข้อมูลกลับไปยังผู้ส่งได้นะครับ แล้วก็ผู้ส่งก็ทำหน้าที่รับเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างก็คือการใช้โทรศัพท์วอลของตำรวจนะของยามที่ใช้กันนะเรียกว่า walkie talkie นะครับ หรือว่าการแชทนั่นเองนะ นี่ก็คือลักษณะการจัดการกับข้อมูลในรูปแบบที่2 ก็คือการส่งข้อมูลแบบ half duplex นะแบบที่3ครับแบบสุดท้ายก็คือการส่งสัญญาณแบบสัญญาณทางคู่นะหรือ both way transmission เรียกว่าการสื่อสาร 2 ทางแบบเต็มอัตราหรือ Full Duplex นะครับ สามารถส่งข้อมูลได้พร้อมกันทั้ง 2 ทางในเวลาเดียวกัน ซึ่งผู้ใช้สามารถพูดได้โต้ตอบฟังในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันได้นะครับ ลักษณะการส่งสัญญาณก็คือการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ที่เราคุยกันนะครับ อาจจะใช้โทรศัพท์ผ่านเสียงสัญญาณหรือว่าผ่านทางคลื่น Wi-Fi ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะ 3G 4G ได้นะครับ เห็นภาพฟังเสียงได้ สามารถโต้ตอบกันได้หรือวิดีโอคอลกันได้นะครับสำหรับในคาบนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคาบหน้า สวัสดีครับ